ที่นิวชอบถามเนาะ
ครับ
มือใหม่
ครับ
ควรเริ่มต้นยังไงดี
นิยมก็ผ้าขาวใช่ครับแล้ว oversize แล้วก็เสื้อยืดเบอร์หนึ่ง
ในการ เลือกผ้าขาวยังไงอะ
จริงๆนะผมว่าดวงล้วนๆครับยกเว้นว่าจะเจอปะหน้ามาแต่บางป้ายมันปะอ่ะอย่างนี้เขาปะมา อย่างนี้อย่างป้ายนี้เขาไม่ปะเลยเห็นไหมครับ
นั่นน่ะสิเอายังไงอะพี่บอกเทคนิคหน่อยสิ
Action
Everything by New สวัสดีจ้า ก็คลิปที่แล้วได้ดูหรือเปล่าฮะ นิวก็ได้ไปลองไป test เปิดกระสอบป้าย JR นะ ที่คลอง4ก็คือไม่เน้นสีดำนะฮะ เน้นผ้าสีเยอะกว่าโทนสีดำก็ ลองเข้าไปดูกันได้นะจ๊ะ แปะลิงก์อยู่ข้างล่าง แล้ววันนี้ มาอีกหนึ่งโกดังทุกคน ซึ่ง โหจะเป็นโกดังลับหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจก็ไม่เชิงลับมาก แต่ว่าการเดินทางก็ค่อนข้างจะ ไกลอยู่เหมือนกันนะฮะ ถ้าสมมติว่าคุณนั่งรถ ด้วยรถไฟฟ้านะฮะ ก็มาลงที่สถานีตลาดบางใหญ่นะ แล้วก็เดินย้อนกลับมานะฮะ ตรงเวสเกต ลงฝั่งตลาดบางใหญ่ นั่งวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็บอกว่ามา DIY ตรงตลาดแสงจันทร์นะฮะ แล้วก็จะเข้ามาถึงโกดังผ้ามือสองนนทบุรีนะฮะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันฮะว่าที่นี่ มีป้ายอะไรที่น่าสนใจบ้าง มาถึงแล้วนะจ๊ะทุกคน นี่ไปข้างในกันเลยจ้า สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
แนะนำตัวก่อนฮะ
ผมชื่อซันครับผม
ที่นี่คืออะไร
ที่นี่ก็มี เสื้อยืดกระสอบเป็นกระสอบแล้วก็เป็นขายปลีกก็มีด้านโน้นนะครับ
ครับ ฮะ
แล้วก็มีเป็นตัวตัวมีให้เลือกน้ำสองน้ำสามเปิดค่ากระสอบได้ยกกระสอบได้
พิกัด
อยู่ซอยแก้วอินครับตลาดบางใหญ่เขาชื่อตลาดแก้วอินมาร์เก็ต
ให้พี่ซันพาทัวร์
<laughs> ได้ครับได้ครับ
โกดังหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับ
โอเคเดี๋ยวตามพี่ซันไปนะจ๊ะ
โอเค ที่นี่ก็จะมีกระสอบ หลายอย่างหลายชนิดนะครับ อันนี้ oversize
เป็น oversize
ดูที่ป้ายครับ Men Print T-shirt oversize ตัวนี้เป็นป้ายสิงโตมงกุฎนะครับ
ราคายังไงฮะ
ตัวนี้ราคา 5,500
ราคานะ
เปิดคัด25 ตัวตัวละ100มันก็จะมีหลายๆอย่าง
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ตัวนู้นก็ป้าย oversize เหมือนกันเป็นป้ายรวงข้าวเบอร์หนึ่งเป็น 5,500 เหมือนกัน
อ๋อ 5,500 แล้วก็คัดนะ
เปิดคัดเหมือนกันครับ25 ตัวตัวละ 100ใช่ครับ
25 ตัว ตัวละ 100แล้วต่อไปมี
แปลกๆก็อันนี้จะเป็นป้ายขาวเล็กกระสอบไอ้สองสีตัวนี้เป็นเกรดรวม AB
แล้วคัดนะครับ
เบอร์หนึ่งเบอร์สองเปิดคัดได้25ตัวตัวละ100เหมือนกัน
อันนี้
นี้สีดำล้วนเปิดคัดได้ครับ
อ้าว คานำ
60ตัวตัวละ100
ทำไมต้อง60ตัวเลยอะ
เพราะว่าหนึ่งราคามันสูง
ครับยกเท่าไหร่เนี่ยยกลูก
ราคากระสอบ 9,500 9,500 ใช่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 
อ๋อ 9,500เพราะว่ามันเป็นเบอร์หนึ่ง
เป็นเบอร์หนึ่งใช่ครับสีดำอย่างเดียวสีดำล้วน
เบอร์หนึ่ง อ๋อสีดำ แล้วไปเสื้อขาว
เสื้อขาวนี่ มีหลายป้ายมากเลย ที่มีอยู่ตอนนี้เป็นป้ายหัวช้างเขียว
ครับ
ครับ ตัวนี้ราคา 6,300
6,300
ใช่เปิดคัสก็40ตัวตัวละ100แต่ละป้ายก็จะราคาแตกต่างกันไม่เท่ากัน
โอเค อ่าอ่าอ่า
นะครับ นี่ป้ายแฮมเบอร์เกอร์เบอร์หนึ่ง
อ่า
ตัวนี้เบอร์หนึ่งครับราคา 9,000 อันนี้เกรดนี้ไม่ต้องซักเลยใหม่ทุกตัว
อู้ 9,000เนี่ยแล้วเปิดคัดนะ
อันนี้ไม่ได้เปิดเพราะตัวนี้มันต้องยกลูกใช่บางอย่างเราก็จะไม่ได้เปิด
อ๋อต้องยกลูก แล้วป้ายแดงนี่คืออะไรพี่
อันนี้คือเสื้อขาวญี่ปุ่นครับ
อ๋อเป็นญี่ปุ่น
งานญี่ปุ่นถูกต้อง
อ๋อ อันนี้มีเปิดคัดไหมพี่
ไม่ได้มีเปิดครับ
อ๋อยกอย่างเดียว
ถ้าญี่ปุ่นกับตัวแฮมเบอร์เกอร์ไม่ได้เปิดคัด
อันนี้ยกเท่าไหร่ฮะ
9,000 เหมือนด้านในก็มีอีก
เดี๋ยวตามพี่ซันไป
ด้านในมีอีกอันนี้ oversize เพิ่งมาลงวันนี้ไอตัวสิงโต
พี่เดินผ่านตรงนี้ยังไม่บอกตรงนี้คืออะไร
อ๋อ
ตรงนี้คืออะไร
ตรงนั้นคือ เสื้อเกรด A น้ำสองที่เราแยกไว้
อ๋อตรงนี้เกรด A
เกรด A น้ำสองที่เราแยกไว้ให้ลูกค้าคัด
นะฮะ อันนี้เกรด A คัด
ตัวละ30 บาท
อ๋อ 30
ครับตัวละ30 บาท
แล้วกล่องนี้
เหมือนกันเช่นกันครับเวิร์กนี้
เหมือนกันตรงนี้คือวงนี้เหมือนกัน
ใช่พวกนี้ก็จะเน้นสภาพใหม่มาแล้วเราจะคัดสภาพแยกมาให้ละ
ฮะ โอเคครับ
พอลูกค้ามาคัดน้ำสองเนี่ยเราก็ จะคัดง่ายหน่อยเราไม่ได้กองเป็นภูเขาแล้วเราก็จะเรียงเป็นตับไว้ให้ครับ
อืม แล้วตรงเนี้ย
ด้านนี้ก็จะ drop ลงมาเป็นเกรด20 บาท
อ๋อ20 บาท
ครับ
เป็นค่าน้ำสอง20 บาท
ใช่มี 30 กับ 20 ฝั่งนี้เป็นงานผ้าขาวพวกนี้คัด20
แล้ว ฝั่งนี้อะพี่
บาท
อ๋อต้องมีขั้นต่ำมาว่าต้องกี่ตัว
ปกติขั้นต่ำที่ขอ20 ตัว ด้านนี้ก็เป็นอันนี้ป้ายสิงโตเหลือง
อ่า
ผ้าขาว ถ้าตัวนี้ก็จะเปิดคัด30 ตัวตัวละ 100ยกตัวนี้5,500
แล้วยกอะครับพี่
ครับ
5,500
5,500 ตัวข้างบนเป็นป้ายโนเบิล ป้ายโนเบิลผ้าขาว
อืม
อันนี้เป็น oversize ญี่ปุ่นบนคอปกอันนี้ก็เปิดคัดได้30 ตัวตัวละ100 ป้ายยีราฟ
ฮะ โอ้เนี่ยยีราฟ
ครับป้ายยีราฟ มากเลยสัตว์ทุกชนิดสิงโตเสือยีราฟมีหมด
โอ้ เออที่นี่นิวคิดว่า โกดังอื่นก็ไม่ค่อยเห็นเนาะ ที่นี่แบบป้ายแปลกเยอะ
ของยิ่งผ้าขาวนี่มีเยอะมากครับเป็น10 ป้ายด้านนี้เป็นกระสอบญี่ปุ่น
อ่า
ล้วนๆเลยด้านนี้
โอ้ที่นี่เสื้อญี่ปุ่นเยอะนะ
ญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยครับ
แต่ญี่ปุ่นนี่พี่นี่คือไงยกไหมต้องยก
ยกได้เปิดคัดได้ครับ
อ๋อเปิดคัดได้
ครับแล้วแต่ตกลง
แล้วญี่ปุ่นนี่คัดเท่าไหร่พี่
เสื้อ ยืดคอกลมญี่ปุ่นล้วน
อ่า
อันนี้เปิดคัด45 ตัวตัวละ100ด้านนี้ก็เป็นผ้าขาวเบอร์2
โอ้โห ครับ
ตัวนี้เปิด30 ตัวตัวละ100
ย้อมมัดย้อมเป็นไงอ่ะพี่
มัดย้อมเปิดคัดได้
เหรอ
เช่นกัน
ไหนไหนอยู่ตรงไหนอะพี่มัดย้อม
มัดย้อมลูกนี้ก็มัดย้อมครับ ตัวนี้เขามัดย้อมแต่มันทับอยู่ข้างล่างไม่ได้รื้อมาให้
อ๋อมัดย้อม มัดย้อมนี้เมื่อราคาเปิดเท่าไหร่พี่
เปิด60 ถึง 70 ตัวตัวละ100มันจะมีหลายป้ายอีกโดยประมาณ
แล้วยกลูกอ่ะยกลูก
ยกลูกก็ประมาณ10,000 ถึง 12,000
โอ้
ครับตามราคา
อ๋อตามราคาแต่อันนี้ก็ใกล้ใกล้ใกล้
ใช่
summer แล้วเนอะ
ครับ
ควรจะเริ่ม
ก็
มาเก็บป่ะ
โดยหลักแล้วก็ช่วงนี้แหละที่จะขายดีนะครับ
แต่ว่าที่นี่
แต่ยอดนิยมก็ทั่วเนี่ยครับทั้งหมดนี่แหละยอดนิยมหมดครับ
ส่วนใหญ่ที่นี่จะเด่นเรื่องผ้าขาวเนาะ
แล้วแต่ความชอบ ผ้าขาวใช่ครับแล้ว oversize แล้วก็เสื้อยืดเบอร์หนึ่ง จริงนะผมว่าดวงล้วนๆครับ ยกเว้นว่าจะเจอปะหน้ามา
อืม
ยกเว้นว่ามันมีตัวปะมาให้แต่บางป้ายมันปะอย่างนี้เขาปะมา อย่างนี้อย่างป้ายนี้เขาไม่ปะเลยเห็นไหมฮะ
นั่นน่ะสิเอายังไงอะพี่บอกเทคนิคหน่อยสิ
มันไม่มีเทคนิคอะไรสมมติเรากลิ้งดู
<laughs> เออยังไงอะ
มันก็ไม่เห็นอะไรแต่ถ้าสมมติเราเห็นอะไรที่มันคิดว่าใช่เราก็ได้แล้วก็โอเค
เออน่าสิ
อย่างนี้มีโอกาสเห็นไหม
อ่ะ อย่างนี้โอ้เอาก็ถ้าเห็น
ไม่รู้ว่าเป็นลายนักร้องหรืออะไรสักอย่างแล้วเห็นไหม
อ่า
เราก็สามารถเลือกลูกที่ได้แนะนำว่าให้เล่นเบอร์หนึ่งผ้าขาวถ้าเบอร์สองเขาจะปนผ้าพื้นปน ข้อปกอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีแต่ถ้าเป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยเราเล่นมันมีสกรีนทุกตัว
อ๋อครับ
ควรเริ่มต้นยังไงหนึ่งก็คือเราขายที่ไหน ขายออนไลน์ลงตลาดนัด
อืม
นะครับเราก็ต้องเลือกของให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายเราตลาดเรา
อืม
นะครับสมมุติเราขาย ออนไลน์เราก็ต้องอาจจะต้องคัดหัวหน่อย
อ
เพื่อไปื
ม
ถ่ายรูปไปโพสต์ประมูลโพสต์ลงราคาลงขายเลยหรือไปไลฟ์สด
ครับ
ใช่ไหมครับมันก็ต้องเป็นเสื้อที่มีราคาหน่อย
อ๋อแปลว่าถ้าสมมติว่าโอเคถ้าคุณขายออฟไลน์ตลาดนัด
ครับลงหางได้
หางลงไปเลย
ใช่ครับ
ยกไปเลยคุ้มกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าสมมติว่าเป็นออนไลน์
ออนไลน์ควรจะคัด
คัด
ดีกว่าเพราะว่าไม่ต้องมาแบกหางอยู่
อ๋อเข้าใจละแล้วจำเป็นไหมพี่ออนไลน์จะต้องมีหัวเดือดหัวลั่น จำเป็นไหมอ่ะ
สำหรับผมไม่จำเป็นสำหรับผมไม่จำเป็นนะผมว่าเน้นงานขาย
อ๋องั้น
ง่ายๆดีกว่า
เอาขายง่าย
คุณเปิดเจอหัวเดือด ผม <coughs> ยกตัวอย่าง เปิดเจอหัวเดือดตัวหนึ่งขายได้สัก 1,500
ๆอืม
1,500นะแต่ที่เหลือไม่มีอะไรนะกับเปิดเจองานขายสัก10ตัวขายได้ตัวละ200ลองเวทกันดู
10 ตัว200ก็2,000
นี่ 1,500
อ๋อ1,500
แล้วหางก็ขายได้มาเยอะกว่า
อ๋อ
หางสวยกว่า
โอเค
เห็นลองเวทดู
อันนี้เป็นเทคนิคเนาะ
ใช่ครับ
ลองดู
ลองคิดดูบางคนมุ่งไปที่ต้องหัวเดือดหัวเดือด แต่นี่คืองานขายนะตัว200เฉลี่ย10 ตัวได้
อื
2,000
ม
อันนี้หัวเดือดตัวหนึ่ง 1,500
เอออันนี้เป็นทฤษฎีที่
ใช่ครับ
จับต้องได้จริงๆเนาะ
ใช่ใช่ ต้องคุณภาพเราต้องคงที่มีเรื่องความซื่อตรงซื่อสัตย์กับลูกค้าแน่นอน
อืมอืม
นะครับอันไหนดีก็ต้องบอกว่าดีอันไหน ใช่ไม่ใช่ต้อง บอกกันตามตรง
แต่ว่าไอจะหัวเดือดหัวลั่น
เรารับประกันไม่ได้
แต่ขอให้คุณภาพดี
ใช่เน้นงานขาย
ไปเลยครับเจอพ่อค้าจุ๊บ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 สโต
ฝากร้านด้วยครับ
ฝากไปแล้วเพจที่แล้ว
จุ๊บจุ๊บสโตร์
รอบที่แล้วฝากไปแล้วสวัสดีคุณลูกค้า
สวัสดีครับ
กับสวัสดีครับเบนซ์
เจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้ว ทำไมถึงเลือกลูกเนี้ย เพราะอะไรหรอ
ก่อนอื่นอันดับแรกก็
เพราะอะไร
ติดตามป้ายนี้อยู่แล้ว
อ๋อ
ตามป้ายช้างอยู่แล้ว
อ๋อป้ายช้างอยู่แล้วก็คือรู้อยู่แล้วว่าผลประกอบการออกมา
ก็โอเคครับแบบชอบ มีงานขายมีอะไรแต่ว่า
อ๋อมีงานขาย
ครับ
อันนี้จะเปิดหรือยกเนี่ย
ในงานขายมี ผมเปิดคัดพี่
อ๋อเปิดคาร์ด
เปิดคัดเอา
อ๋อเหรอมาเลยอ่ะลุยลุยลุยไปดู
ลูกนี้แหละ ว่าส่องไปแล้ว
กิ้งไปกิ้งไป กิ้งไป
ส่องไปแล้ว
โอเค
กิ้งไปอ่ะไปดูกันไปดูกัน โอ้แต่ที่นี่ดีนะฮะโกดังดูโปร่งโล่ง
เป็นความสะอาด
อันนี้ป้ายช้างคัด กี่ดูนะ 40 ตัวก็
40 ตัว
4,000 บาท
4,000 บาทครับ
ยกอะเท่าไหร่ครับพี่ซัน 6,300
6,300 ครับ ราคาก็จะวิ่งอยู่ประมาณ 6,000 ถึง 6,500 ราวๆเนี่ยครับแล้วแต่รอบแล้วแต่รอบมันราคาบางทีมันไม่ตายตัวครับ
โอ้แต่ว่า อ๋อ
มันอยู่ที่ค่าเงินด้วยอะไรด้วยครับบางทีหลายอย่าง
ครับ
แต่ก็จะอยู่ประมาณเนี้ยครับรอบไหนราคามันลงมาแล้วก็ลงให้ลูกค้า
ลูกหนึ่งอุ้ยเยอะเหมือนกันเนาะ
45 กิโลครับประมาณ250 ตัว
นี่ก็
เฮ้ย
ลายมัน
อันนี้คือลายปั่นปะ
ปั่นนี่มีคิมครับมีทำนะ
อ่าฮะ
อันนี้ใครเนี่ย ใครไม่รู้อันนี้
ไม่รู้
อ๋อแต่อันนี้เป็นอ๋อป้าย
เป็นแบรนด์น่าจะเป็นแบรนด์ street
อ๋อส่วนใหญ่ถ้างานผลประกอบการก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เนอะพี่เนาะ
รูปแบบประมาณนี้
ประมาณ
นี่ Post Malone นะ ตัวนี้คือ Post Malone นี่ อ่ะอันนี้ดูลายเป็น psychedelic ดีเป็น Citibank ด้วยนะอันนี้งานปี 2000 ต้นนะหรืออาจจะ 90 ปลาย Gildan ตัวนี้นะตัวนี้น่าจะทำราคาได้อยู่ นี่การ์ตูน
อ่ะการ์ตูน
ครับ Hunter
อันนี้คือ Hunter
Hunter X Hunter โอเค
เป็น Official แต่เป็นงานปัจจุบัน
ใช่ครับพวกนี้มันเป็นงานปั๊มคอหมดต้องบอกว่าเป็นงานปั๊มคอเพราะการ์ตูนรุ่นใหม่
อ๋อ
วงรุ่นใหม่มันก็ต้องเป็นปั๊มคอนี่ Thrasher Thrasher
อย่างเงี้ยคือป้ายตัด
ป้ายโดนตัดแต่อันนี้คือป้ายห้อยเหมือนกันแต่มันก็เป็นเสื้อรุ่นใหม่ครับ
ป้ายโดนตัด ใช่ อ๋อครับ
เราต้องแยกก่อนว่าไม่ใช่ว่าป้ายห้อยแล้วจะเป็นรุ่นเก่าทุกตัว ไม่ใช่
อ่า
ป้ายห้อยรุ่นใหม่ก็มีปั๊มคอเป็นรุ่นใหม่อยู่แล้ว ป้ายห้อยเราต้องมาดูว่าเก่าใหม่อีกทีหนึ่งไม่ใช่ว่าจะเป็นป้ายแล้วจะเก่าทุกตัว
ถ้ามีห้อยราคามันก็จะ สูงจำเป็นไหม
ไม่เกี่ยวครับต้องดูงานอีกที
อ๋อไม่ อ๋อต้องดู อ๋อครับ
ต้องดูปีของเขาอีกทีนี่ก็
อืม แล้วส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาเปิดแบบเยอะสุดกี่ลูกฮะ
มากก็20ผมว่านะ
อ๋อ 20ก็เปิดเขาบอกว่าเปิดให้ต้องให้เปิดเยอะยิ่งได้ของเยอะของดี
ก็ไม่เกี่ยวดวงเลยบางคนเปิดลูกเดียวอาจจะได้ตัวละหมื่นก็แล้วแต่
อ๋อไม่เกี่ยว อ่า
บางคนเปิด15ลูกยังไม่เจอเลยก็มีแล้วแต่ครับดวงครับของนี้มันอยู่ที่ดวง
ครับ อืม ลายสวย
แต่เราลุ้นดวงโดยที่มันมีโอกาสที่จะออก
อืมอืม
นึกออกไหมมีโอกาสไม่ใช่ลุ้นแบบสุ่มๆเอา
พี่ซันแนะนำให้เป็นงานขาย
ใช่ครับแต่คนที่มาหาแบบโอ้ยหัวโดดหัวอะไรเงี้ยก็มาแค่แป๊บๆแล้วก็ พอหมดกระแสก็เลิกเห่อก็ไป
อื
แต่สำหรับพ่อค้าอาชีพเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดก็คืองานขาย ถ้าได้หัวโดดตัวเดือดๆเนี่ยถือว่าเป็นโบนัสเราไป
อืมอืม
เหมือนเราทำงานอะเราทำงานเราได้ของที่มันคงที่คงเส้นคงวาแต่สมมติมันมีตัวโดดขึ้นมามันก็เป็นโบนัสเรา
ฮะ
แต่เราเอางานขายทั่วไปเนี่ยขายง่ายกว่า
ครับ
แล้วแต่คนครับ
ลายนี้
อะไร
ลายนี้สวยเนาะ เออลา
เราเป็นแฟชั่น
ยแฟชั่น
มี
นี่แบรนด์สเก็ตแวน
สเก็ต
เนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นงานขายหมดเลยอย่างนี้
โหอันนี้ ครับ
นี่มาแล้วเซเลอร์มูนเนี่ยอย่างนี้ก็ถืองานขายแต่ถามว่าโดดไหมก็ถือว่าระดับหนึ่งนะจะหลายร้อยอย่างนี้อาจจะได้หลายร้อยลายดี
ลายดีลายดี
ลายดีเนี่ย
ใช้
มันปั๊มคออยู่แล้วครับแน่นอนของพวกนี้มันปั๊มคอ
ฮะ อืมอืมอืม
มันเป็นลิขสิทธิ์รุ่นใหม่
แชมเปี้ยน
ลายใหญ่ดี นี่ก็ลายดีครับดูแบบ Lost Tribe เผ่าชนเผ่าที่สูญหายอะไรประมาณนี้ประวัติศาสตร์อะไรอย่างนี้
ประวัติศาสตร์อ๋อครับ
มีเรื่องมีราวครับอันนี้งานดี เป็น Gildan ปี 90 ปลาย 2000 ต้นประมาณนี้ครับ
เออถ้าสมมติว่าเกินตัว40คิดตัวกี่บาท
ก็ตัวละ30 บาท
อ๋อ30 บาท
มันก็สวย
แล้วอย่างเงี้ยสวย
เอออันนี้สวย
ตัวเมกา
เป็นงานปักเลย
โอ้ย อันนี้งานถือว่างานดีเลยเนาะ
แนวแบบลายน่ารักอย่างนี้ก็ผู้หญิงก็ชอบ
ลายน่ารักแล้วก็ได้
อันนี้ถือว่าเป็นวินเทจยัง
วินเทจด้วยครับ
อ๋อวินเทจด้วย
อันนี้น่าจะประมาณ 2,000 ต้น
ครับ
นะครับ ใช่ไหม
มีเออนี่ไงมันมีตอก
หรืออาจจะ9กว่า
อ๋อไม่มีตอกปีไม่มี
ประมาณนี้ครับ
ลาย feel น่ารัก
แต่ลายมันน่ารักดี feel น่ารัก เนี่ยอย่างเงี้ยคืองานขายผมว่าขายง่ายกว่าบางหัวโดดบางตัวอีกสำหรับผมนะ
เออมาแบบมุมมองของพี่ซันนี่คนละแบบ เลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
คือ เอาเน้นงานขายมากกว่า
ถูกต้อง ผมจะไม่ค่อย มันได้เยอะครับอย่างนั้น
อืม
มันเฉลี่ยแล้วมันดีกว่า สำหรับพ่อค้าอาชีพนะผมแนะนำอย่างนี้
ถ้ามือสมัครเล่นล่ะ
ก็แนะนำอย่างนี้ครับแต่แล้วแต่ถ้า
อ๋อทำอย่างนี้ใช่ไหม
สมัครเล่นมาเปิดรุดวัดดวงก็อาจจะไปอยากได้หัวโดดอย่างนั้นแล้วแต่
อืม
สำหรับคนที่ทำอาชีพเนี่ยเขาก็ต้องการงานขายอย่างนี้แหละ
เป็นศิลปินเหมือนกันครับ โมเน่
คลอดโมเน่นี่ชื่อศิลปินแต่ตัวนี้เป็นแฟชั่น
อ๋อ
ถ้าเป็น
เป็นงานแฟชั่น
แต่ก็ยังได้ลายมันได้ครับ
รายได้พวกเด็กศิลป์ก็ชอบ
เป็นงาน art
อ๋อเด็กเด็ก art
ถ้าเป็นรุ่นเก่าก็หลายบาท
ถ้าเป็นรุ่นเก่านี่น่าจะท่วมตัวนี้
รวมแน่นอนถ้าเป็นลายแบบพวกนี้เนาะ
ถ้าเป็นปีเก่าๆนะครับ
ฮะ
นี่ก็
อุ้ยงานเก่า
งานเก่า
อันนี้ดีครับ
ลายวิว
อันนี้ปี 80
เป็นพวกสถานที่ท่องเที่ยว
อ๋อ 80ครับ
80ลายวิวครับ
อ๋อลายวิว
เนี่ย Lake Placid น่าจะเป็นแบบทะเลสาบอะไรของเขาเนี่ยครับที่ท่องเที่ยวเขา
อืม
เป็นเสื้อ souvenir
อุ้ยอันนี้ถือว่าเจอวินเทจเยอะเหมือนกันเนาะ
ครับ
แต่เทคนิคการตั้งราคาของผ้าขาวมันมีอะไรพิเศษไหมพี่
ไม่มีแล้วแต่เราเลย
อ๋อไม่มี
อาจจะ
หารต้นทุน
หาต้นทุนถูกต้องแล้วก็แล้วแต่ความพอใจครับบวกหลายอย่างบวกสมมติได้เสื้อในกระแส
ก่อน
เราขายถูกคน
อืม
มันก็ได้ราคา ก็อาจจะซื้อก็ได้
อืม
มันต้อง ถูกใจ ไม่มีคำว่าแพง
อ๋ออันนี้คือป้ายนี้ใช่ไหม
โนเบิล นี่วง A Day to Remember A Day to Remember อันนี้เป็นวง
วงอะไรอ่ะพี่
ก็เป็นวงล็อกต้องคนฟังเพลงหน่อย คนฟัง
อืม
metalcore deathcore หน่อยอะไรอย่างงี้
ครับ
Old Man Skate Crew ลายสเก็ตตัวดี
ลายสเก็ตเออลายสวย
ตัวนี้ปีเก่า ป้ายฟุตกระดาษตัวนี้
80
น่าจะประมาณ 80สำหรับผม
อืม
อันนี้น่าจะมี story อาจจะต้องไปศึกษาดู เพราะว่าดูมันมี story ดี
ก็ถือว่าผลประกอบการ
อันนี้ดี
ดีเนาะ
อันนี้ดี
ต่อไปพี่ซัน
ครับ
มีป้ายอะไรโชว์อีก <laughs> ตัดญี่ปุ่นเนาะ
ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวขอไปเลือกแป๊บนึงนะ เดี๋ยวไปเลือกให้ ป้ายเขาจะเขียน men RN นี่คือ round neck คอกลม T-shirt นะครับ SS นี่ก็มาจาก short sleeve short แข
แขนสั้น
นสั้นเบอร์1 Asian
อ่า
Asian นี่ก็คือไซส์เอเชียครับ
ทวนราคากันรอบหนึ่งสิพี่
ตัวนี้ราคากระสอบละ 9,500 บาท
ยก
ยกอย่างเดียวครับ
เท่านั้นออกไปว่ากระสอบญี่ปุ่นยกเท่านั้น
ใช่ใช่ครับใช่ครับ แต่คุ้มเดี๋ยวลองดูแล้วกัน
ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วก็สนใจก็มาได้เลยงานส่วนใหญ่มีเป็นไงฮะคอกลมคอปก
อันนี้จะเป็นคอกลมล้วนออกเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ เรียบหรู
ครับ
ดูแพง
ทั้งหมดมีกี่ตัว
ก็ 45 กิโลเหมือนกัน
ประมาณ250
โดยประมาณพวกนี้ก็เนี่ยเรียกว่างานขายได้หมด นี่สนุปปี้
เนาะ
OVP
ครับ
เป็นพีนัทป้ายพีนัท
อ๋อพีนัทก็คือเป็นป้าย
เป็นป้ายแต่เป็นรุ่นใหม่ฮะเขาจะออกเป็นแบรนด์เยอะขายได้ทุกตัว Beverly Hills Polo Club เนี่ยแบรนด์เนม Guess งานคือผ้าสะอาด ไซส์ดีขายได้ทุกตัวเราเจออะไรเนี่ยให้ดูก่อน เจออะไรเนี่ย
หมี
มีโค้ก
หมีโค
นี่ก็วินเทจนะครับ นี่
เอ้ย
มีหลายตัว 1994
โอ้
ป้ายโค้ก
ไปโค
นี่ โอ้โห สวยด้วยข้างหลัง
โอ้ จะหลุดแบบนี้
นี่ก็คือ
มากี่ตัวเนี่ยพี่
แล้วแต่ดวงเลย อันนี้บอกยากมากครับ โอ้
อ๋อ แต่ไงกระสอบญี่ปุ่นก็ต้องยกลูกเนาะ
ครับ
ยกไปเลย 9,000
9,500
9,500
ครับ ราคาจะวิ่งอยู่ประมาณนี้ครับ 9,000 9,500
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดคนมาจาก YouTube Everything by New นี่พี่ซันมีส่วน
ได้ครับ มีส่วนลดให้แน่นอน
ลดเท่าไหร่อ่ะ
ส่วนลดให้แน่นอนครับ
โอเค
เดี๋ยวค่อยมาว่ากันหน้างาน เดี๋ยวมีให้แน่นอน อ้าว มาอีกตัว Misfit
โอ้
แต่ตัวนี้เป็น
เป็น
Uniqlo ทำ
อ๋อ Uniqlo ไป collab กัน
แต่ว่าลายดี ลายได้เลย ใครชอบสายเน้นสะอาด เน้นแบรนด์ ขายง่ายเนี่ย ต้องแนะนำญี่ปุ่น จากโตเกียวดิสนีย์รีสอร์ท
ครับ
ก็จะเป็นการ์ตูนดิสนีย์
โอ้ ใหม่
การ์ตูนลายทั้งตัว
การ์ตูนตัวนี้เคยเห็นบ่อยเห็นบ่อยส่วนใหญ่ก็จะดูไซส์เซยมันก็จะมี S M L เนาะ
ฮะ ใช่ครับ S M L ส่วนมากญี่ปุ่นมันจะไม่ใหญ่
ก็คือเป็นไซส์เอเชีย
เอเชียใช่ครับ ตัวนี้ดี เป็นทีมบาสเห็นไหม ลองมาดูตรงนี้ รวมทีมกัน ลองไปศึกษาอีกทีไม่ค่อยรู้จักทั้งหมดนะครับดีมากเลยลายมัน
โอ้
อาจจะเป็นวงเป็นอะไรเราก็ต้องไป
ไปศึกษา
หาข้อมูลอีกทีหนึ่ง
เห็นงานเรียบร้อยแล้วพี่ซันพี่ซัน
ครับ
ฝากใครสนใจ
ครับใครสนใจ เสื้อยืด มือสองนะงานยกกระสอบงานเปิดกระสอบคัดงานน้ำสองงานน้ำสามอะไรก็แล้วแต่ลองเข้ามาดูได้
ฮะ
หรือแม้กระทั่งขายปลีกเป็นตัวตัวก็มี นะครับแล้วแต่เข้ามาดูเข้ามาแวะมาชมกันก่อนได้เข้ามาปรึกษาสอบถามกันได้นะครับ
ติดตามกันมาได้เลยนะจ๊ะทุกคน นี่ฮะเสื้อมือสองนนทบุรี เรียบร้อยนะครับพี่ซันขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากที่มาติดตามรับชมกันนะครับโอเค
ครับ ได้ครับ ยังไงก็ทุกคนมีเวลาก็ มาดูได้นะฮะถ้าใครมานะก็อย่าลืมบอกมาจากช่อง Everything by New นะฮะเดี๋ยวพี่ซันเขาลดราคาให้นะจ๊ะก็มาได้เลยนะที่นี่ร้านลับๆนะฮะมาเปิดกระสอบดูนะฮะทุกคนที่นี่ก็ถือว่าป้ายดีป้ายแปลก เยอะมากถ้าชอบคลิปของนิวนะฮะก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆลงมาแล้วนะจ๊ะคลิปหน้าจะไปอะไรจะไปที่ไหนตลาดนัดในประเทศไทยโกดังในประเทศไทยต้องติดตามอันนี้ไปละบ๊ายบาย